นี่คือคนที่หลอกให้ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ทำลายศิลปะด้วยลมปาก ศิลปะคืออะไร นี่คือสิ่งที่ถูกตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ จนถึงตอนนี้ภาพจาก AI ก็ถูกครหาว่าไม่ใช่ศิลปะจริง ๆ เพราะคนเชื่อว่าศิลปะต้องมาจากฝีมือของมนุษย์เท่านั้น หากเราย้อนกลับไปดูในยุค 60 ครับ ก่อนที่ศิลปินป๊อปอาร์ตชื่อดังอย่าง Andy Warhol จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ปฏิวัติแวดวงศิลปะไปตลอดกาล เขาก็เคยถูกเหล่านักวิจารณ์ถล่มว่าไร้ฝีมือ ชอบลอกเลียนแบบ ไม่มีสมองไร้อารมณ์ แต่เขาก็โต้กลับไปว่าทำไมพวกคุณถึงคิดว่าศิลปินต้องเป็นคนพิเศษล่ะ Andy Warhol เลือกสร้างสรรค์ศิลปะในสไตล์ที่แปลกและแตกต่างจากงาน abstract เปี่ยมอารมณ์ที่นิยมในยุคนั้น เขาไม่ได้เน้นอารมณ์หรือจิตวิญญาณ แต่ใช้วิธีการผลิตซ้ำด้วยเทคนิค Silk Screen ปาดสีทับภาพเดิมๆเพื่อลบฝีมือของมนุษย์ ทั้งลายมือ ฝีแปรง อีโก้ของศิลปินออกจากงานจนแทบไม่เหลือ เหมือนเปลี่ยนจากศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานให้กลายเป็นสายพานในโรงงานอุตสาหกรรมยังไงอย่างนั้น แนวคิดที่แหกขนบงานศิลป์สุดขั้วแบบนี้ครับมันทำให้เกิดวลีอมตะที่บอกว่าผมอยากเป็นเครื่องจักร ข้อความนี้คือสิ่งที่ติดตัว Andy Warhol ซึ่งมันสร้างแรงกระเพื่อมและการถกเถียงมากมายถึงความหมายของศิลปะมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าความจริงแล้ววลีนี้ Andy Warhol ไม่ได้พูด ประโยคที่ว่าผมอยากเป็นเครื่องจักรเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากฝีมือของนักเขียนและนักวิจารณ์ศิลปะที่ชื่อว่า Gene Swenson ซึ่งเขาหวังว่าจะผลักดันศิลปะขั้วตรงข้ามของ Abstract Expressionism ที่กำลังครองโลกอยู่ในยุคนั้น สเวนสันเขาเป็นนักเคลื่อนไหวต่อต้านสถาบันศิลปะตัวแรงเลยครับ เขาเคยยืนประท้วงหน้าพิพิธภัณฑ์ด้วยการถือกระดาษเปล่าเป็นสัปดาห์ เพื่อแสดงออกถึงความล้มเหลวของการสื่อสารและความว่างเปล่าของศิลปะ ผลงานสร้างชื่อของเขาเนี่ยคืองานเขียนชุดที่ชื่อว่า What is Pop Art ซึ่งตีพิมพ์ลงนิตยสาร Art News ในปี 1963 เป็นบทสัมภาษณ์ศิลปิน Pop Art จำนวน 8 คน และหนึ่งในนั้นก็คือ Andy Warhol พร้อมประโยคผมอยากเป็นเครื่องจักร แต่ภายหลังครับนักเขียนที่ชื่อว่าเจนนิเฟอร์ซีเซลได้ฟังเทปบันทึกเสียงสนทนาระหว่างสเวนสันกับวอร์ฮอลในปี 1963 เธอออกมาเผยว่ามันมีการตัดต่อเยอะมากในบทความที่ตีพิมพ์ลง Art News เธออธิบายว่าบทความชิ้นนั้นเนี่ยมันทำให้ Andy Warhol ดูเป็นคนที่เย็นชาพูดจาเหมือนหุ่นยนต์ ปฏิเสธความเป็นมนุษย์ และตอบคำถามเพียงสั้นๆ อย่างเยือกเย็นและทรงพลัง แต่เมื่อฟังจากเทปเสียง จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนที่อารมณ์ดี พูดจาเรื่อยเปื่อย และฟังดูเป็นมนุษย์มากกว่าภาพลักษณ์ที่สเวนสันเคยสร้างไว้ โดยเฉพาะประโยคผมอยากเป็นเครื่องจักร มันเป็นเหมือนการชงคำถามพูดจาหวานล้อมให้วอร์ฮอลเนี่ยตอบไกลๆว่าใช่ เพื่อที่สเวนสันจะได้นำประโยคนี้ไปใช้เป็นเครื่องมือจุดกระแส และใช้เป็นอาวุธโจมตีกลุ่มศิลปะ Abstract Expressionism ที่เขาต่อต้าน ซีเซลบอกว่าสเวนสันไม่ได้แค่สัมภาษณ์ศิลปิน Pop Art แล้วตีพิมพ์ลงนิตยสาร แต่เขายังเป็นหนึ่งในคนที่สร้างภาพจำของ Andy Warhol ขึ้นมา โดยยัดเยียดแนวคิดว่าศิลปะก็เหมือนกันหมดลงไป แต่นั่นไม่ได้ทำลายวอร์ฮอลเลยครับ มันกลับทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากในวงการศิลปะ และในอีกด้านหนึ่ง ความสุดโต่งของสเวนสันกลับทำให้ตัวเขาเองถูกมองว่าสติฟั่นเฟือน และถูกแบนออกจากวงการศิลปะไปก่อนที่จะจากไปในวัย 35 ปีเท่านั้น เรื่องราวของสเวนสันเองจึงถูกเลือนหายไปตามกาลเวลาครับ แต่หากไม่มีสเวนสันในวันนั้น เราก็อาจจะไม่มีวลีผมอยากเป็นเครื่องจักรที่ทำให้เราได้ถกได้ถามกันถึงคุณค่าของศิลปะจนถึงทุกวันนี้ และจากวันนั้นที่ผู้คนเคยกลัวกันว่าเส้นสายและลายมือในงานศิลปะจะหายไปด้วยภาพพิมพ์ของ Andy Warhol จนถึงวันนี้มันก็อาจจะไม่ต่างกันกับความกลัวที่ผู้คนมีต่อ AI ว่าจะเข้ามาแทนที่ผลงานจากฝีมือมนุษย์ไปก็ได้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ายังไงผลงานศิลปะจาก AI นับเป็นศิลปะไหม ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย และนี่ก็คือทั้งหมดใน Move มัน EP นี้ EP หน้าเราจะ Move ไปมันเรื่องไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
Don't let me be your eyes, a hand to your darkness, so you won't be afraid.